สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้นายเอกมีข่าวดีเกี่ยวกับการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาฝากครับ ล่าสุดนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาคสนามและความมั่นคงของมนุษย์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า รัฐบาลกำลังเสนอให้ปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้า แต่ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลเคยเสนอให้ปรับขึ้นตามระบบขั้นบันไดนะครับ แล้วทำไมครั้งนี้เปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน บาทเท่ากันทุกคน แนวทางไหนจะดีกว่า จะเริ่มใช้ได้จริงเมื่อไหร่ มีงบเพียงพอไหม วันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบชัดๆเลยครับ เปรียบเทียบแนวทางการปรับเบี้ยยังชีพ แผนเดิมเสนอคณะรัฐมนตรีธันวาคม หกสิบเจ็ด ปรับขึ้นแบบขั้นบันไดดังนี้ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจาก หกร้อย บาทเพิ่มเป็น เจ็ดร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจาก เจ็ดร้อย บาทเพิ่มเป็น แปดร้อยห้าสิบ บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจาก แปดร้อย บาทเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจาก หนึ่งพัน บาทเพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เบี้ยความพิการจาก แปดร้อย บาทเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาท แผนใหม่เสนอคณะรัฐมนตรีกุมภาพันธ์ หกสิบแปด ปรับเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้า ไม่ต้องแบ่งกลุ่มอายุทุกคนได้ หนึ่งพัน บาทเท่ากันหมด เบี้ยความพิการก็เป็น หนึ่งพัน บาทเท่ากัน ข้อดีของแผนใหม่ ผู้สูงอายุทุกคนได้รับเงินเพิ่มไม่ต้องรออายุเยอะขึ้นถึงจะได้เพิ่ม เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนไม่ต้องแบ่งเป็นหลายขั้นบันได ช่วยเหลือค่าครองชีพได้มากขึ้นทันต่อสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน งบประมาณที่ใช้และความเป็นไปได้ แผนเดิมขั้นบันไดใช้เงินประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท แผนใหม่ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าใช้เงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท ล่าสุดแผน หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้ากำลังอยู่ในขั้นตอนพิจารณา หากผ่านคณะรัฐมนตรี และได้รับงบประมาณคาดว่าจะเริ่มจ่ายได้ตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีการเสนอเพิ่มเป็น สามพัน บาทด้วยจริงหรือไม่ ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีการเสนอให้ปรับเบี้ยผู้สูงอายุเป็น สามพัน บาทถ้วนหน้าเหมือนกันครับ แต่แนวทางนี้ต้องใช้เงินถึง ห้าแสนสี่หมื่น ล้านบาท ซึ่งสูงเกินกว่าที่งบประมาณจะรองรับได้ในปัจจุบัน คณะรัฐมนตรีเห็นว่าการจ่ายเงินลักษณะนี้ เป็นรายจ่ายถาวรต่างจากโครงการอื่น เช่นเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่จ่ายเพียงครั้งเดียว สรุป สามพัน บาท ยังต้องรอก่อนแต่ หนึ่งพัน บาทมีโอกาสสูงมาก สรุปสุดท้าย รัฐบาลกำลังเสนอให้ปรับเบี้ยยังชีพเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้า หากผ่านคณะรัฐมนตรีและอนุมัติงบประมาณคาดว่า จะเริ่มจ่ายตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด แผน สามพัน บาทถ้วนหน้ายังไม่น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ข่าวนี้เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับพี่น้องผู้สูงอายุทั่วประเทศ ผมอยากให้ทุกท่านติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีความคืบหน้านายเอกจะรีบมาอัปเดตให้ทันที หากคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนายเอก ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐ และข่าวสารเศรษฐกิจที่กระทบต่อประชาชนโดยตรง มีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ